สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เล่าหลังเกมนะครับอ่าน่าจะเป็นหลังเกมที่ ผ่อนคลายที่สุดเกมหนึ่งแล้วกันนะในในช่วงหลังๆที่ผ่านมาครับนัดล่าสุดที่เทิร์ฟมัวร์ก็เป็นไปอย่างที่เราทราบครับลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะเบิร์นลีย์ได้สามประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็เป็น ผมเรียกว่าอีกหนึ่งเกมที่มันดู มันดูอาจจะไม่ต้องลุ้น หรือ ต้องมาแบบ กัดเล็บจิกหมอนอะไรขนาดนั้นนะครับแต่มันก็อาจจะมีความอึดอัดในช่วงต้นๆอยู่บ้าง เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปครับแต่อย่างน้อยเนี่ยมันเป็นสามแต้มสำคัญครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลนั้นเดินทางไปถึงนัดสุดท้ายอย่างมีความหวังก้อนใหญ่ๆเลยครับ เยนคล็อปวางตัว อย่างที่คาดกันไว้เลยครับปรับเปลี่ยนแค่ตำแหน่งเดียวก็คือจินี่ไวดุมเนี่ยกลับมา เป็นตัวจริง ซึ่งมีการคาดไว้ตั้งแต่วันสองวันที่แล้วที่ซ้ำไปนะครับ คนที่กลับไปก็คือเป็นเคอร์ติสโจนครับที่ถอยไปนั่งสำรอง ข่าวดีคือมันเกิดขึ้นใน ในซุ้มมานั่งสำรองมากกว่าครับก็คือเจมส์มิลเนอร์นะฮะรวมถึงอเล็กซ์ออเลชเชมเบอร์เลนครับที่กลับมามีชื่อเป็นสำรองได้ ส่วนฝั่งของเบิร์นลี่เนี่ยแอชลีย์บาร์นเนี่ยมีชื่อสำรองนะครับนี่คือทีเด็ดคือ อาวุธลับเลยครับแต่สิ่งที่ชอนไดปรับเปลี่ยนก็คือผู้รักษาประตูครับ คือมือหนึ่งอย่างนิกโป๊ปเนี่ยเจ็บอยู่แล้ว แล้วก็มีมือสองอย่างไบลี่พีคอกที่ ฟอร์มช่วงหลังมันมันไม่ work อะนะครับโดนยิงทีนัดละสามนัดละสี่เกมนี้เลยเปิดให้มือสามครับก็คือวิลนอริสครับ ลงเล่นเป็นตัวจริง บอกตรงๆนะฮะเห็นชื่อผู้รักษาประตู แบบนี้ทีไรเนี่ยคนที่มันไม่ค่อยได้ลงคนที่ เป็นมือรองรองอะไรประมาณนี้เสียวเหลือเกิน จะมาฟอร์มดีในเกมเจอลิเวอร์พูลเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นมันนักตอนนักแล้ว นิกโป๊ปนี่เป็นหนึ่งคนครับที่ที่แจ้งเกิดได้ในเกมเจอลิเวอร์พูลเมื่อสักประมาณ สามสี่ ซีซั่นที่แล้วนะครับจู่ๆก็โป้งขึ้นมา กลายเป็นผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษอะไรไปเลย ก็จับตามองครับอยู่ที่วิลนอริสนี่แหละว่า มันเป็นยังไงมันโอเคหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นครับ ลิเวอร์พูลเริ่มต้นเกมด้วยการออกตัวเครื่องยนต์อาจจะช้าหน่อยครับ เป็นสิ่งที่ เราเห็นมาตลอดช่วง สองสาม นัดที่ผ่านมา แต่พอสักสิบห้านาทีผ่านไปครับมันก็เริ่มมีตัวตนของตัวเองมากขึ้นแล้วก็ เริ่มสร้างสรรค์โอกาส คือเราพอจะนึกภาพออกเหมือนนัดที่ผ่านมานั่นแหละครับที่การไปเยือน เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเพียงแต่ว่าวิธีการรับของเบิร์นลี่เนี่ยสิ่งที่มันแตกต่างจากเกมที่เวสต์บรอมก็คือลิเวอร์พูลมักจะพาบอลจี้เข้ามาหาในแนวรับสองชั้นของเบิร์นลี่นะครับ จะเป็นใครก็ตามแต่จะเป็นจิอาโก้จะเป็นจีนี่หรือ เทรนต์หรืออะไรก็ตามแต่ โมซาร่าบ๊อบบี้ได้หมดครับ พยายามจะสร้างสถานการณ์ในการดวลเกิดขึ้น แล้วก็ใช้การจ่ายบอล สั้นๆช่องแคบๆแบบนั้นนะครับทำลายล้างเบอร์ลี่ไป มันก็มีหลายครั้งที่ที่พอจะเห็นผลได้ จังหวะทำชิ่งที่ทำให้จากโก้นั้นหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วมันมีจังหวะที่ยิงได้ดีนะครับถากเสาไปนิดเดียวหรือจังหวะที่โมซาร่าสร้างสถานการณ์ให้กับตัวเองพาไปอยู่ในจังหวะที่พื้นที่ที่มันเหมาะสมนะครับ แต่วันนี้ซาร่ายิงยิงไม่ค่อยไม่ค่อย work เท่าไหร่ ไม่ค่อย มีความเฉียบคมอย่างที่ พวกเขาเคยทำได้นะครับ เช่นเดียวกับทางซาโยมาเน่ก็พยายามครับพยายามขยันพยายามวิ่งแต่สิ่งที่มันเห็นก็คือ การประสานงานนะฮะซาร่าจ่ายให้มาเน่บ๊อบบี้จ่ายให้ซาร่าหรืออะไรก็ตามครับ ผมผมรู้สึกนะครับผมรู้สึกว่า มันมีมากขึ้น จากเกมนัดที่แล้ว แต่ผลลัพธ์มันยังไม่มาแค่นั้นเองนะครับ แต่การประสานงานมันมีการต่อบอลการอะไรเงี้ย ยัดเข้าช่องหรืออะไรก็ตามแต่ มีความพยายามที่จะประสานงานที่จะเล่นด้วยกัน นะครับผมว่าเออโอเคช็อตนี้โอเคแหละช็อตนี้โอเค จนทั้งต้องไปรอถึงในช่วง ท้ายครึ่งแรกครับ ก็ทำมาสวยมากครับแล้วก็เป็นร็อบโบ้นะครับที่หลุดไปทางด้านซ้ายแล้วก็เปิดเข้ากลางมา บ๊อบบี้ก็แปรปึ้ง เป็นการยิงตรงกรอบครั้งแรกนะครับ นาทีสี่สิบสามครับ ยิงตรงกรอบแล้วบอลใกล้ตัวด้วยครับบอลใกล้ตัววิลนอริสด้วยนะครับ แต่ก็ ล้มไม่ทันครับใช้ขาสกัด ก็ยังไม่ไม่พ้นอยู่ดีเข้าประตู คือมันอึดอัดมากครับกว่าจะยิงตรงกรอบครั้งแรกแล้วเป็นประตูเลยเนี่ยมันก็ ช่วยในเรื่องของความมั่นใจแหละผมเชื่อแบบนั้นนะครับ แล้วครึ่งหลังก็มาไฮไลท์ก็มาอยู่ที่บิ๊กแนทเลยครับ คือต้องบอกว่าจริงๆแล้ว เกมนี้เนี่ยนะฮะ แนทฟิลิปแล้วก็ริสวิลเลียมเนี่ย ปัญหาเดิมเลยครับคือการเจอกองหน้ารูปร่างสูงใหญ่แล้วมีความเก๋า นะครับอย่างเกมที่แล้วเนี่ยเจอฮาลร็อบสันคานูครับของเวสต์บอมเกมนี้เนี่ยเป็นคริสวูด นี่ยังดีนะที่อาชีบันมันเพิ่งหายเจ็บกลับมาครับยังไม่ได้ฟิตเป็นตัวจริงไม่งั้นนี่ชนกันระเนระนาดแน่นะครับแต่สิ่งที่เห็นก็คืออาการมันน่าเป็นห่วงครับกับการเซตบอลจากด้านหลังขึ้นมาซึ่งมันเป็นวิธีการที่ถูกปลูกฝังมาโดยตลอดอยู่แล้วสำหรับวิธีการเล่นของลิเวอร์พูล แล้ว บอลจากแนทและบอลจากริสเนี่ยนะฮะ โดยเฉพาะฝั่งของริสก็ได้นะครับ มันดูมันดูติดยังดูติดลูกลูกแบบลนลานนิดหนึ่ง ลุกลี้ลุกลนนิดหนึ่งนะครับ แต่มันมีบางเป็นช่วงเวลานะครับบางทีเราก็ต้องลุ้นว่า เอ้ยสาดไปเลยได้บอกว่าเตะทิ้งยาวไปเลยอะไรประมาณนั้น แต่ในเรื่องของแท็กติกครับเรื่องของฟุตบอลเนี่ย การทำอย่างนั้นหมายความว่าคุณทำลายแผนของตัวเองครับ ไอ้ที่สั่งสมหรือการซ้อมกันมาตลอดเนี่ย มันเท่ากับว่าคุณไม่ให้เกียรติหรือวิธีการซ้อมของผู้จัดการทีมของโค้ชของเพื่อนร่วมทีมเพราะฉะนั้นมันต้องพยายามครับมันต้องพยายามต่อบอลกันให้ได้ต่อสู้ให้ได้เอาตัวรอดจากการ pressing ของเบอร์ลี่ให้ได้ซึ่งจริงๆแล้วเบอร์ลี่ก็ไม่ได้ pressing อะไรขนาดนั้นครับ ไม่ได้ pressing จนแบบอุ้ย จน ชวนชวนกลัวหรืออะไรขนาดนั้น แต่ต้องเข้าใจว่า ทั้งสองคนทั้งแนททั้งริสเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เอกอุในเรื่องของการ เซตบอลจากแนวรับอยู่แล้วครับ แค่แค่เอาตัวรอดในเรื่องของการป้องกันแค่โอเคแล้วโอเคแล้ว มันก็เลยดูทุลักทุเลดูกระท่อนกระแท่นอยู่บ้างนะครับ แต่ไฮไลท์มันอยู่ที่การทำประตูแรกของแนทนั่นแหละครับ ก็เป็นไซโอมาเน่หยอดเข้ามาแล้วก็แนทโขกเข้าไปประตูแรกของเขา ในระดับการเล่นทีมชุดใหญ่นะครับ โอ้เป็นปีที่หฤหรรษ์มากของแนทฟิลิปต้องใช้คำนี้เลยครับ เราก็พูดเดิมๆอีกแล้วนะฮะเริ่มต้นด้วยการเป็นศูนย์เกินไม่มีใครมองไม่มีใครให้โอกาสด้วยซ้ำไปคือมองไม่เห็นโอกาสด้วยซ้ำไป แต่อยู่กลายเป็นตัวเลือกแรก ในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟแล้วก็ถือว่าถูไถกันมาได้ใช้หุ่นจิตหัวใจพัฒนาการมาเรื่อยจนกระทั่งมาทำประตูแรกได้ นะฮะ กลายเป็นพี่ใหญ่ของริสวิลเลียมไปแล้วสำหรับเกมนี้ ทุกอย่างแบบ perfect มากครับ clean sheet ต่างหากนะครับ สุดท้ายได้ออกเลตชเบเลนครับที่ลงมาในช่วงท้ายเกมเคาะสนิมหน่อย ออกเลตก็ลงมาแทนที่ของบ๊อบบี้เลยครับในการยืนเป็น false nine เลยเป็นกองหน้าตัวบนที่คอยเชื่อมเกมให้กับซาร่าให้กับคนอื่นๆครับคล้ายๆว่าเป็นกองหน้าตัวเป้าแบบฝึกหัดครับ เป็น false nine ก็ถือว่าโอเคครับยังไม่ถึงขั้นในในระดับที่เราสามารถชี้วัดได้เลยว่าเอาละออกเลตชเบเลน top form แล้วนะกลับมาฟอร์มแจ่มอีกแล้วอะไรประมาณนั้น แต่นี่คือเหตุผลว่าทำไม เยนนี่คล็อปยังไว้เนื้อเชื่อใจครับ ทำไมเวลาเราฟังข่าวเรารับข่าวสารมาตลอดมักจะมีชื่อของออกเลตชเบเลนที่ รู้สึกว่าคล็อปยังเชื่อใจอยู่คล็อปยังอยากใช้งานอยู่อะไรประมาณนั้น เยอะหน่อยเยอะหน่อย บางทีก็อาจจะมองเห็นอะไรบางอย่างครับที่ที่ออกเลต สามารถเป็นได้เพียงแต่ว่ามันยังไม่สามารถจะ ใช้งานได้เต็มร้อยขนาดนั้นด้วยสภาพร่างกายด้วยอาการบาดเจ็บด้วยความฟิต แล้วแต่ แต่เกมนี้ทำได้ครับ ลงมาแล้ว ปิดประตูตอกฝาโลง เป็นช็อตสุดท้ายที่ทำให้ลิเวอร์พูลนั้น คว้าสามคะแนนเต็มได้สำเร็จ มีอีกหลายช็อตที่น่าชื่นชมครับ ติอาโก้ โอ้โหวันนี้นี่คือแบบ คือจริงๆเนี่ยจากโก้เป็นตัว คุมจังหวะของเกมมาโดยตลอดอยู่แล้วครับในช่วง สามสี่ นัดที่ผ่านมาแล้วมันก็ค่อยๆดีขึ้นครับแล้วเราก็เริ่มเห็นเฮ้ย มันชัดๆเนี่ยอ่ะเกมไปเยือนแมนยูไนเต็ดเกม เยือนเวสต์บรอมหรือแม้กระทั่งเกมนี้ครับ คือการขึ้นเกมมาสู่แนวรุกนะครับ ตั้งแต่ไปเชื่อมจากข้างหลังเลยนะฮะรับบอลจากเบเกอร์มาเลยหรือการพาบอลจี้เข้าหาแนวรับของเบอร์ลี่ที่วางซ้อนกันสองชั้นตรงหน้ากรอบเขตโทษ จากโก้ทำหมดเลยครับสวิตช์บอลขวาซ้ายได้หมด เปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลเข้าเป้า แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่า เกรดสี่ครับ A บวกอยู่แล้วไม่ต้องห่วงอะไรเลย ที่สำคัญคือการจ่ายบอลเข้าไปในพื้นที่สุดท้าย ก็คือในพื้นที่อันตรายครับในของเบอร์ลี่ประมาณสามสิบหลาหน้าปากประตูของเบอร์ลี่จากโก้เป็นคนจ่ายบอล เข้าไปตรงนั้นมากที่สุด คืออาจจะไม่ได้เป็นตัวแบบโอ้โห playmaker ที่ เลี้ยงสับขาหลอกแบบ ลีลาอย่างคูตินโญ่อะถ้าใครคิดถึงนะครับ แต่ติอาโก้จะเป็นอีกแบบนึงครับที่มานิ่งๆมากกว่านั้น แล้วก็ไม่ได้ลวดลายอะไรนั้นแต่มีมีบ้างมีบ้างครับแต่มักจะทำในช่วงเวลาที่ เหมาะสมและทีมมักจะได้เปรียบ คล็อปก็ชื่นชมตลอดครับว่าปีนี้มันมันเป็นปีที่มันบ้ามากครับ คือไม่มีใครสงสัยในการเป็นระดับ world class ของติอาโก้อยู่แล้วครับแต่สิ่งที่มันเพิ่มเติมก็คืออ่ะมาพร้อมการพักฟื้นที่ไม่มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจบกับพี่เสือปุ๊บแล้วก็ย้ายมาลิเวอร์พูลเลยความฟิตก็ยังไม่ดีเท่าไหร่มีการบาดเจ็บอีก เป็นโรคระบาดอีกนะครับเจอโควิด สิบเก้า เข้าไปอีกนะครับกลับมาก็เจ็บอีกอะไรอย่างเงี้ย มันยังไม่มีการ settle ที่ปักหลักลงตัวและเดินหน้านะครับ เพิ่งจะมาเริ่มเนี่ยแหละครับ ช่วงเดือนสองเดือนหลังนี่แหละที่ปักหลักแล้วลงเล่นได้ อย่างสม่ำเสมอมากขึ้นแล้วก็กลายเป็น key man ในแดนกลางของลิเวอร์พูลในช่วงตรงนี้มาเลยครับ ถ้าจะมีใครที่ สรรหาความชื่นชมได้นอกจากแนทฟิลลิปแล้ว เจียโก้ควรได้รับเครดิตตรงนั้นด้วยครับ ในเกมแบบนี้นะฮะณปัจจุบันสถานการณ์ลิเวอร์พูลกลับมาอยู่ top four แล้วนะครับ มีคะแนนเท่ากับเลสเตอร์ครับหกสิบหกคะแนนและก็ผลต่างประตูได้เสีย ดีกว่าอยู่สี่ประตูครับเพราะฉะนั้นนัดสุดท้ายทุกอย่างยังอยู่ในกำมือครับในการเจอกับคริสตัลพาเลซส่วนเลสเตอร์เนี่ยจะเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับนั่นก็เรื่องของเขาไป คือถ้าชนะพาเลซเนี่ยผมเชื่อว่าทุกอย่างมันจบเพราะว่าหมายความว่าเลสเตอร์จะต้องชนะสเปอร์อย่างน้อยเนี่ยเกินสี่ลูกหรือห้าลูกขึ้นไป ถ้าลิเวอร์พูลยิงพาเลซได้มากเท่าไหร่ก็ต้อง บวกสี่ไปอีกอะบวกสี่ไปอีกเพราะว่าก่อนลงสนามเนี่ย ผลต่างประตูที่เสียลิเวอร์พูลดีกว่าอยู่แล้วสี่ประตู แต่ถ้าดูจากสถิติที่มันชัดเจนแล้วเก้านัดหลังสุดเนี่ย ชนะเจ็ดเสมอสองนะครับ และเกมเสมอเนี่ยคือเกมเสมอลีดส์เกมเสมอนิวคาสเซิล คือโดนตีท้ายเกมตลอด คือถ้าถ้าเก็บสองเกมนั้นได้เนี่ยกลายเป็นชนะเก้านัดรวดเลยนะครับ คืออยู่ๆก็ก็มาอยู่ในเส้นทาง สุดท้ายทางตรงสุดท้ายที่ดีนะครับสำหรับลิเวอร์พูล เพราะฉะนั้นเนี่ยเหลืออีกหนึ่งเกมครับที่เจอกับพาเลส เก็บให้ได้ แล้วไปแชมเปี้ยนส์ลีก เจอร์เก้นคล็อปก็ยังย้ำเสมอครับว่า มันยังไม่มีอะไรเป็นการการันตีครับ เขา happy เขามีความสุขกับทุกคนกับแนทกับทุกอย่างนะครับแต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือ โฟกัสครับ เหลือนัดสุดท้ายต้องโฟกัสให้ได้ แล้วก็เก็บโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกไปได้เพื่อสถานการณ์ของสโมสรมันจะ มั่นคงมากกว่านี้แล้วก็มีสภาพคล่องทางการเงินมากกว่านี้เพราะฉะนั้นนี่คือเป้าหมายแรกครับ ตอนนี้ทุกอย่างมันสวยงามมันกำลังอยู่ในเส้นทางที่เหมาะสมครับทุกอย่าง แต่ก็ย้ำว่ามันจบไปแล้วนะครับ อาลีมงจบไปแล้วครับนัดมงจบไปแล้วครับ ชัยชนะเจ็ดจากเก้าหลังสุดจบไปแล้วครับเหลือแค่นัดสุดท้ายครับ ขอแค่ ลงสนามแล้วทำให้ได้ ทุกอย่าง จะจบอย่างบริบูรณ์อย่างสวยงาม ซึ่งหวังว่า มันจะเป็นแบบนั้นนะครับ อ้าวคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยน่าจะเป็นเกมที่ อาจจะไม่มีดราม่าอะไรบ้างแต่ว่าชีวิตมนุษย์เราก็ ควรจะต้องมีวันแบบนี้บ้างครับมันมันคงไม่ใช่ต้องไปแบบดิ้นรนตื่นเต้นอะไรทุกวันขอให้มันแบบ สงบเรียบง่ายแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับพี่เห็นยังไงบ้างกับเกมนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณการกด subscribe ด้วยใครยังไม่ได้กดฝากด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับและเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ